สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมีหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คน
ครับ
มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยกับพ่อใหญ่คำผาน
ครับผม
อ้าวเกิดเหตุการณ์อิหยังขึ้นกับวงการหมอร้องหมอลำเนาะพี่น้องเนาะเรียกว่าช็อกอีกแล้วพ่อใหญ่คำผาน
อืม
เกิดอุบัติเหตุอีกแล้วพี่น้อง
ครับ
แต่ว่าเทื่อนี้บ่ได้เกิดขึ้นกับศิลปินหมอร้องหมอลำแต่ว่าเกิดขึ้นกับ
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับที่ไปดูการแสดงของหมอลำเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
ครับ
ล่าสุดพี่น้องเพจดังคนลูกทุ่งได้ออกมาเคลื่อนไหวว่าจังซี่ แฟนหมอลำหวิดดับยกคันเพิ่นว่าดูหมอลำซอดแจ้งเพิ่นว่า
อืม
ข้อหมอลำของแท้หลังดูหมอลำศิลปินผู้ไทยจนสอดแจ้ง ที่วัดในอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษเกิดอุบัติเหตุหลุดโค้งชนเสาไฟฟ้า หวิดดับยกคันเพิ่นว่า ที่บริเวณหน้าวัดสะกำแพงน้อย ถนนหมายเลข สองสองหก ศรีสะเกษอุทุมพรพิสัย ตำบลขยุง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษคนขับรถยนต์เปิดเผยว่าเจ้าของและกะหมู่นี่เดินทางไปเบิ่งการแสดงหมอลำศิลปินผู้ไทย ที่วัดสะกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัย หลังการแสดงจบในช่วงเช้า จึงพากันขับรถยนต์เพื่อเดินทางกลับมาบ้าน แต่ปรากฏว่าขณะขับรถยนต์เดินทางกลับ รถได้เกิดเสียหลัก แหกโค้งพี่น้อง
อืม
แล้วก็พุ่งลงข้างทางก่อนที่สิมาส้นกับเสาไฟฟ้าหวิดดับเลยว่าซั่น
ครับ
อ้าวเฮาเห็นสภาพรถแล้วพ่อใหญ่คำผานโอ้ยเรียกว่าเดชะบุญอีหลีพ่อใหญ่คำผาน
อืม อืม
คือฟังตั้งแต่ว่ารถอ่ารถลงข้างทางแล้วไปส้นส้นกับเสาไฟฟ้าสะเถาะพ่อใหญ่ผาน
ครับ
มันสิเป็นจังใดเอาแม่นบ่
อืม เอาสำหรับเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะก็สิเห็นอ่าอุทาหรณ์สอนใจหลายๆอย่างเด้อพี่น้องเด้อเอ่อบ่ได้ออกมาตำหนิกัน
ค่ะ
แต่ว่าที่ออกมาเว้านี่เพื่ออ่าสิว่าจังไดล่ะเพื่อ
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับข้อเดียวกันเฮานี่ล่ะพี่น้อง
ค่ะ
ให้ปลอดภัยแล้วคำว่าไปเบิ่งหมอลำเออเฮาต้องมีสติสติจังไดเพราะว่าไปเบิ่งหมอลำปึ๊บเอ่อส่วนใหญ่แล้วก็สิมีการกินดื่มแม่นบ่ล่ะพี่น้องกินดื่มอดหลับอดนอนนี่มันมีอยู่แล้ว
ค่ะ
โดยเฉพาะ เอฟ ซี แฟนคลับที่ว่ากันว่าอยู่จนเตยล่าจังซี่
อืม
เออความอ่อนเพลียมันก็เป็นส่วนหนึ่งปัจจัยหนึ่งพี่น้องเออแล้วก็บวกกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบางคนก็บ่ชินพื้นที่บางหม่องก็หมอกลงจัดจังซี่แหม
ค่ะ ค่ะ
เออเทื่อนี้ก็ยังถือว่าดีพี่น้องบ่ได้มีผู้ใดสูญเสียเนาะ
ค่ะ
เออการไปม่วนไปเบิ่งหมอลำช่วงนี้มันก็แห่งงานหลาย
อืม
เออออกพรรษาแล้วมื้อนี้ก็ออกพรรษาแล้วพี่น้องต่อจากนี้ก็สิมีหมอลำ
ค่ะ
อ่ายาวกันไปเรื่อยๆบัดที่นี่
อืม
บ่ว่าสิเป็นบุญแจกข้าวบุญกฐิน
ค่ะ
เออลอยกระทงอีหยังสัพเพเหระบุญบวชบุญนั่นบุญนี่ก็สิมีหมอร้องหมอลำเนาะพี่น้องเนาะแล้วสำหรับสถานที่เกิดเหตุเอ่อว่าไม่คือเก่าดอกบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วไปเพราะว่าผมเดินทางไปปีที่แล้วเอ่อถนนพึ่งสิกำลังก่อสร้างเออเนาะหลายๆส่วนหลายๆหม่องหลายๆบ่อนถ้าบ่ชินพื้นที่ก็ก็ค่อนข้างสิอันตรายอยู่โดยเฉพาะช่วงกลางคืนค่อนข้างสิมืดแถวนั้นเออเนาะพี่น้องแล้วถนนก็เป็นต่างระดับค่อนข้างสูง
ค่ะ ค่ะ อืม
เออนี่ล่ะเป็นหยังจังว่าให้ระมัดระวังพี่น้องอืมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างโดยเฉพาะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จังซี่แหมเป็นห่วงเด้พี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ หมอลำก็เฮาก็ได้ยินข่าวข่าวอ่าหลายเทื่อแล้วเออแต่ว่าสำหรับ
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับผมเชื่อว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์แรกของปีนี้
ค่ะ
แต่ว่าอาจสิมีหลายๆเหตุการณ์แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เป็นข่าวเป็นข่าวซื่อๆก็เลยมาบอกมาเตือนพี่เตือนน้องบ่เฉพาะอุบัติเหตุเด้
ค่ะ
คุมื้อนี้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เพิ่นตั้งด่านตรวจสกัดเอ่อเป่าแอลกอฮอล์จังซี่แหม
อืม
ส่ำนี้ก็ถือว่าโอ้หนักแล้วเออเสียเวลา
แต่ว่าสำหรับกรณีนี้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นดื่มหรือว่าบ่ดื่มเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ลงในข่าวไว้แต่ว่าสิจั่งใดก็ตามพยาคำผานนี่ล่ะอ่าให้ระมัดระวังว่าซั่นเถาะ
อืม อืม อืม
เอฟซีแฟนคลับเป็นห่วงสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะบ่แม่นเฉพาะศิลปินหมอร้องหมอลำเท่านั้น
อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับจั่งซี้แหม
อืม
อ่าไปเบิ่งการแสดงหมอร้องหมอลำบางคนนี่โอ้ยจนว่าสิเก็บฮ้านนำหมอลำซอยหมอลำพู้นเด้พยาคำผาน
แม่นอา
ฮักชื่นชอบหมอลำว่าซั่นเถาะอ้าวก็เป็นกำลังใจให้กันเพิ่มความระมัดระวังเนาะพยาผานเนาะ
แม่นอืม
เพราะว่าช่วงเตยล่าแม่นบ่มันก็สิเป็นช่วงแจ้งแล้วอ่าชุ่มเขาเอิ้นว่าอิหยังก็พยาผาน
แม่น อืม ซุ่มลาว ซุ่มลาว
ซุ่มลาว
เออมืดแน่
พอพุ่มปู
สิเห็นหุงแน่บ่เห็นหุงแน่นี่
อ่า วิสัยทัศน์ในการขับขี่อาจสิบ่ค่อยดีแล้วก็บวกกับที่ว่าร่างกายบ่บ่ได้นอนเนาะมาตลอดทั้งคืนจั่งซี้อ่าคือจั่งว่าการตัดสินใจอิหยังอาจสิบ่ปูดปาดจั่งซี้แหมพยาคำผานอ่าอาจสิช้าจักหน่อยจั่งซี้เนาะ
อืม อืม แม่น ระยะเวลาการขับรถเพิ่นว่ามีสองช่วงอันตราย
ค่ะ แนวใด
อ่าช่วงแรกคือช่วงอ่าโพเพ
ค่ะ
พบค่ำนี่กำลังสิค่ำแน่บ่ค่ำแน่นี่อันนี้ก็อันตรายแต่ว่าอันตรายหนักกว่านั้นก็คือช่วงใกล้สว่างใกล้ฟ้าสางนี่ล่ะพี่น้อง
อืม ค่ะ ค่ะ
โพเพแบบว่าอ่าทัศนวิสัยในการมองเห็นก็ต่ำแล้วก็บวกกับความง่วงแบบที่นี่เออเพราะว่าคนเฮามันสิมักง่วงได้ก่อนสิแจ้งนี่ล่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ
เออแฮงเปิดเพลงนี่กล่อมเลยวันเถาะ
อืม
นั่นล่ะแล้วเฮาสิแก้จังไดพี่น้องคนขับก็ต้องเอ่อเบิ่งเจ้าของนำไหวบ่เออถ้าบ่ไหวบ่ต้องรีบพี่น้องโอ๊ยกูบ่ไหวดอกจอด
ค่ะ อืม
เอ่อพักนอนก่อนซะเนาะจังซี่แหมหรือว่าถ้าผู้ใดอ่าขับรถเป็นคือกันเอ่อขับรถแข็งเออบ่ได้ดื่มได้กินก็เอาขับซอยเพิ่นเออนี่ล่ะมันจังสิว่าจังใดล่ะ
แต่ว่า ส่วนมากแล้วคือจั่งว่าหลับในจั่งซี้เนาะแค่วินาทีเดียวจั่งซี้รถมันก็เสียหลักได้จั่งซี้แหมพะยะค่ะ
อืม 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 แม่น
คือเราคิดว่าเราไหวอยู่จั่งซี้ไหวไหวไหวจั่งซี้เนาะแต่ว่าแค่ว่าเสี้ยววินาทีคือว่าตาหลับไปปึ๊บเดียวนี่ไปเลยเดะ
อือๆ โอ้ยไปไกล
แค่เสี้ยววินาทีไปไกลเลยแม่นบ่
แม่น แล้วเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็แฮ่งอันเว้าข่าว
ค่ะ
อ่าวงระเบียบวาทะศิลป์พ่อเอ๊ะพ่อเอเต้าหยองแล้วก็น้องบีบีแล้วก็อ่าคุณแม่
อ๋อ ค่ะ คุณแม่รัก
อ่านั่นล่ะก็นี่ล่ะประสบอุบัติเหตุคือกันรถ
ค่ะ ประสบอุบัติเหตุ อันนั้นทางอุดรแม่นบ่ทางอุดร
เออรถลงข้างทางคือกันพี่น้อง
อ่ะจั่งซั้นเนาะ
อันนั้นก็เสียหายหลายคือกัน
ค่ะ
เออแต่ว่าสำหรับเหตุการณ์นี้อ่าถ้าเบิ่งจากสภาพรถแล้วถือว่าของรักษาดีเพราะว่าเบิ่งเบิ่งรถแล้วโอ้โหพี่น้องแต่ตะลงข้างทางซื่อๆก็ตะย้านแล้วอันนี้ส้นเสาไฟพร้อมเด้อพี่น้องเออ
ถือว่าของรักษาดี คนบ่เป็นหยังนี่ก็ถือว่าโอ้โฮปาฏิหาริย์แล้วพะยะคำผาน
บ่แม่นรถกระบะเป็นรถเก๋งเด้อพี่น้องเด้อสีฟ้าอ่อนๆเนาะพี่น้องเนาะด้านหน้านี่เอ่อตัวเครื่องผมว่าเสียหายทั้งเบิดนั่นล่ะเพราะว่าส้นกับเสาไฟฟ้าแรงสูงพี่น้องเอ่อแรงสูง
ค่ะ
ใครตั้งแต่ว่าคนบ่เป็นหยัง
อืม
ละกะเสาไฟบ่เป็นหยังเพราะว่าถ้าเสาไฟล้มลงมานี่พี่น้องอาจสิคิดว่าเสาไฟส่ำใดส่ำหนึ่งเออแต่ว่ามูลค่าพี่น้อง
อืม ค่ะ
ของหลวงนี่มูลค่านี่โอ้โหเรียกได้ว่าเสาตอนนี้ยังขี้ๆกับมีแสนกว่าละไป
อืมแต่ว่าก็ดีอยู่เสาไฟก็บ่เป็นหยังเนาะอ่า
อืมนั่นล่ะ เออ แม่นที่สำคัญก็คือคนบ่เป็นหยัง
คนบ่เป็นหยังนี่ก็ดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะทรัพย์สินเสียหายก็หาไม่ได้ว่าซั่นเถาะอ้าวแล้วเป็นจังใดเมื่อคืนนี่เพิ่นไปเบิ่งการแสดงของศิลปินผู้ไทย
อืม แม่น อืม อืม
ของอีพอวีวีระพงษ์วงศ์ศิลป์แม่นบ่
อืม
ก็มีศูนย์หน้าหลายคนเนาะยิ่งฤดูกาลนี้ได้น้องคอปเตอร์บอกให้คำผานไปเสริมทัพบนเวทีของหมอลำศิลปินผู้ไทย
อืม ครับ
เอฟ ซีแฟนคลับก็ตามไปให้กำลังใจอย่างเหนียวแน่นเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่
อืม แม่น
เอฟ ซี แฟนคลับเหนียวแน่นเด้แม่นบ่น้องคอปเตอร์เนาะพี่น้องเนาะ
อืม แต่ว่าก็มีข่าวมีข่าวออกมาเรื่อยๆพี่น้องซึ่งอ่าเมื่อเมื่อคืนนี้เมื่อคืนวานเมื่อคืนหรือเมื่อคืนวานนี่ล่ะเออน่าจะเป็นเมื่อวาน
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
เขาไปเห็นแถลงการณ์อยู่สำหรับ
อืม
ทางด้านกรณีของน้องคอปเตอร์
อ่ะ
เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ตั้งกฎระเบียบเพื่อสิว่าจังไดล่ะเพื่อความชัดเจนเออตั้งไว้กันไว้ดีกว่าแก้ปัญหามันจังสิบ่ได้ตามมา
ค่ะ อืม อ่ะ
อ่าสำหรับกฎระเบียบอีหยังนั่นกับพี่น้องก็เข้าไปอ่าเบิ่งเองก็หลักๆก็สิมีว่าประมาณอ่าเพจของน้องอ่าคอปเตอร์นี่ล่ะอ่าณัฐกรนี่คือถ้าเป็นเพจของน้องนะก็คือถ้าเกิดเหตุการณ์อีหยังขึ้นอ่าสิบ่เกี่ยวกับทางวง
ค่ะ อืม
อ่าโดยสิ้นเชิงเด้อพี่น้องเด้อคือบ่เกี่ยวกันเลยแล้วสิมีการเปิดเพจใหม่อ่าซึ่งอ่าทางผู้หลักผู้ใหญ่ในวงล่ะเพิ่นสิเป็นคนดูแล
อืม
อ่าดูแลเพื่อป้องกันหยังป้องกันการอ่าทะเลาะเบาะแว้งอันนั้นอันนี้ของ
อืม
อ่าผู้นั้นของผู้นี้ของ เอฟ ซี แฟนคลับว่าจังซั่นซะเอ้านั่นล่ะ
ค่ะ อ่ะจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อ่าเมื่อคืนนี่แสดงอยู่วัดสระกำแพงใหญ่ทางบ้านหนองอุ้งอิงผุดตัวในพยาผานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเนาะแล้วมื้อแลงพี่น้องสำหรับศิลปินภูไทยเนาะทำการแสดงที่โรงเรียนบ้านทุ่งแต้พี่น้องอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรมีกลุ่มปิดพร้อมสองมื้อสิบเจ็ดกับสิบแปด
แม่น อืม อืม อืม
สองมื้อ เอฟซีแฟนคลับของศิลปินภูไทยก็สามารถเข้าไปให้กำลังใจในกลุ่มปิดได้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม ครับ
อ่ะจังสันเนาะพี่คำพานเนาะเป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนพี่น้องบ่ว่าสิเป็นศิลปินหรือว่า
แม่น
เอฟ ซี แฟนคลับขับขี่ด้วยความระมัดระวังว่าสั่นเถาะปลอดภัย
อืม อืม
save เจ้าของไว้ก่อน
ครับเอาถือว่าให้ข่าวนี้เป็นข่าวสุดท้าย
ค่ะ
ของปีนี้ซะเนาะพี่น้องเนาะอาจจะสั่นล่ะพี่น้องมื้ออื่นตักบาตรเทโวอ่าอยากเชิญชวนพี่น้องไปทำบุญกันหลายๆพี่น้องพุทธศาสนิกชนมื้อแลงนี่ก็ถือว่าอ่าเป็นวันออกพรรษา
ค่ะ
เออเนาะพี่น้องหลายๆหม่องหลายๆบ่อนก็มีการจัดการจัดงานอ่าทางด้านสาวน้อยเพียนแพงนี่ก็อ่าทางเสลภูมิก็มีหมอลำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดที่สิไปอ่าอยากเบิ่งคอนเสิร์ตว่าจังซั่นซะอ้าวสำหรับมื้อนี้จากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ